ออดรถมือสองออดเพชรยนต์คนดีคนเดิมขายรถมาเป็นร้อย
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องโอ๊ตรถมือสองและยืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอารถที่ปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอหรือถ้าใครติดตามอยู่จะเห็นเลยว่าตอนนี้นะผมมี Fortuner ตัว TRD เข้ามาใหม่นะครับคันนี้เราปรับสภาพให้แล้วรถบ้านมือเดียวเลยนะเป็น Black Top ขาวมุกหลังคาดำด้านครับตัวรุ่นนี้ใส่กระจังหน้าปลาโดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะครับสำหรับคันนี้นะใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยป้ายแดงนี่เกือบล้านแปดครับนะตอนนี้ราคาเหลืออยู่ไม่ถึงล้านนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันว่ารถคันนี้ที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยจะสวยมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่บอกเลยว่าเขาสวยตั้งแต่ตอนรถเข้ามาเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนแล้วอันนี้เราล้างขัดสีฉวีวรรณให้ทีหนึ่งนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวตรวจสภาพตัวรถมีใบเซอร์ตรวจรถให้นะครับนะใครที่หารุ่นนี้อยู่นะห้ามพลาดคันนี้เลยสวยมากนะครับซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าจัดไฟแนนซ์นะคันนี้จากฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นะใครที่มีรายได้อยู่ประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับจบคันจบคนเดียวได้เลยออกรถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะสำหรับตัว Fortuner TRD นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะว่ารายละเอียดทั้งหมดจะเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับช่องทางการติดต่อนะศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองครับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่โทรหาผมโอ๊ตเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนี่เอง นะครับอ่ะให้ดูป้ายทะเบียนก่อนนะ จำป้ายไว้เลยห้าหกสามศูนย์คันนี้นะครับก็เป็นตัวรุ่น TRD ที่มีชุดแต่งเดิมจากโรงงานที่แต่งอออกมาให้ครบเลยมากกว่าตัวรุ่น สองจุดสี่ วี หรือ สองจุดแปด วี ประมาณถึง สามสิบ รายการเลยนะครับนะคันนี้สวยนะครับนี่ด้านหน้าให้ดูด้านหน้าก่อนนะด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าเป็นปาโดนะครับมีเขียนคำว่า Fortuner อยู่ตรงนี้ด้วยอันนี้ติดมาจากเจ้าของเดิมเลยนะนะครับฝากระโปรงเราขัดสีให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะไม่ได้เก็บงานสีด้วยนะครับคันนี้ไม่ได้เก็บงานสีถ้าเราดูรายละเอียดนะนี่ผมให้ดูก่อนสีเดิมๆโรงงานหลังคาดำฝุ่นอาจจะลงลงนิดนึงนะเพราะเราอยู่ติดถนนนะครับตัว TRD สองนะครับกระจกมองข้างเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะเหมือนกับตัวหลังหลังคาเลยจะไม่เหมือน TRD หนึ่งที่จะเป็นสีอ่าสีเดียวกับตัวรถ นะครับแต่ TRD สองจะเป็นสีดำ นะครับแล้วก็พอย้อนมาดูกระจังด้านหน้านะครับตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ได้เก็บงานอะไรเหมือนกันนะนะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ไฟหน้า แอล อี ดี สภาพสวย นะครับสภาพสวยพร้อมใช้ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ให้ดูเลยนะ เหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ รถไม่ได้เก็บงานสีนะครับรถไม่ได้เก็บงานสีนะสภาพตามนี้เลยได้แม็กอ่าขอบยี่สิบ ดิสเบรกสี่ล้อยางปียี่สิบสี่ของมิชลินครับคันนี้ได้เอ่อยางมิชลินไทเมซี่ทัวร์นะครับ เอ เอส นะ นี่เลยอันนี้ได้ยางมิชลินมาเลยนะครับสองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบครับสำหรับตัวนี้แก้มยางก็จะเตี้ยกว่าตัวสเปคขอบสิบแปดอยู่แล้วนะครับได้ดิสเบรกสี่ล้อมาเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างครับนี่ให้ดู ผมให้ดูนะดูสปริงโชค ต้นนี้ของเดิมโรงงานนะครับ จะมาแบบนี้ทั้งสี่ต้นเลยนะครับนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะครับจะมาพร้อมกับตัวเหล็กกันโคลงนะในส่วนของตัวช่วงล่างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็น four link นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจโทรเลยนะโทรหาผมได้เลยผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับนี่รถรถเพิ่งเข้าร้านนะมาประมาณอาทิตย์กว่านะครับปรับสภาพเรียบร้อยได้รถสวยเดิมเนี่ยครับกระจกบานหน้า part เดิมรถไม่ได้เปลี่ยนบานกระจกนะครับอาทีนี้มาดูภายในเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดภายในให้ดู อ่าพอเราเปิดเข้ามาดูภายในนะก็ต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยสะอาดสะอ้านหมดนะครับสิ่งที่ได้นะคือกระจกยังเป็น part เดิมแผงประตูด้านในยังคงสภาพสวยนะครับมาพร้อมตัวไฟ welcome light จะมีอย่างนี้ทั้งหมดห้าบานนะ จะมีทั้งหมดห้าบานเลยนะครับบุหนังหนังเดิมครับหนังเดิมโรงงานนะครับแล้วก็เห็นไหมครับพวกตัวชุดลำโพงนะครับตัว sub ต่างๆจะเป็นของ เจ บี แอล ตัวรุ่นนี้นะครับด้วยความที่เป็นตัว TRD นะเขาให้ชุดลำโพงเนี่ยชุดเครื่องเสียงเนี่ยมากถึงสิบตำแหน่งเลยรอบคันเลยนะครับและได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction ลาย Kevlar นะครับดูรายละเอียดตัวรถ Air Auto เกียร์โฟร์ไฟฟ้านะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed ครับ คอนโซลเกียร์ลาย Kevlar นะครับสภาพสวยมาก อันนี้รถไม่ได้เก็บงานอะไรนะครับตามนี้เลยนะตัวเบาะจะได้เป็น two-tone แบบนี้เดินตะเข็บสีแดงครับ เดินตะเข็บสีแดงมาเลยเบาะเดิมปีกเดิมนะครับ ปีกเบาะเดิมนะ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาก็สภาพนี้เลยนะครับและได้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยในส่วนของตัวเบาะแล้วก็ตัวพรมเข้ารูปนะครับส่วนแผ่น scuff plate ครับนี่สติ๊กเกอร์ยังไม่แกะเลย นะ กันรอยไว้เลยสติ๊กเกอร์ยังไม่แกะนะครับอายุรถหกปีสติ๊กเกอร์แผ่นนี้ไม่เคยแกะนะครับแล้วก็ในส่วนของสีเป็นไงครับสภาพโครงสร้างหูหิ้วประตูนะครับสภาพสวยครับ อันนี้คือรถไม่มีการชนมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูจากสภาพรายละเอียดต่างๆเพราะว่าตัวกระจกพวกนี้จะเป็นของเดิมหมดเลย นะครับใครที่หารุ่นนี้อยู่นะใครที่ชอบนะครับชื่นชอบตัวรุ่น TRD นะครับป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะครับต้องมาหาเป็นมือสองนะครับแล้วถ้ามือสองเนี่ยถ้าอยากได้รถคัดเกรด A นะครับผมแนะนำมาที่เพชรยนต์มาหาผมโอ๊ตเพชรยนต์ได้เลยอย่างเช่นคันนี้ดูรายละเอียดรถนะครับคันนี้รถบ้านมือเดียวสภาพสวยมากเพดานริ้วรอยไม่มี ตัวเบาะก็สวยด้วยนะครับดูตัวเบาะเห็นไหม เบาะสวยนะครับ มีปลั๊กไฟมีช่องจ่ายไฟ power outlet นะเวลาเรานั่งรถเดินทางไกลนะครับรถคันนี้ก็จะเหมาะกับการเดินทางไกลเวลาไปเที่ยวชาร์จมือทงมือถือได้ตลอดเวลานะครับทีนี้พอเราพับเบาะเข้ามานะครับ จะเป็นแบบ step เดียวพับแล้วเบาะจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับด้านหลังพอเราเดินเข้ามานะครับ ดูเบาะ ดำแดงเหมือนกันสภาพสวยนะครับด้านหลังก็จะเหมาะกับคนตัวเล็กหรือว่าเด็กที่ตัวไม่สูงมากเด็กตัวไม่ใหญ่มากจะนั่งสบายจะนั่งสบายต้องบอกแบบนี้ นะเบาะด้านหลังจริงๆมันพับมันพับปรับได้นะ แต่นี้ผมกางให้ดูก่อนให้ดูความเรียบร้อยของตัวเบาะ ว่าเบาะแต่ละตัวแต่ละที่นั่งเนี่ยสภาพสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ นะครับอย่างที่เห็นเลยสภาพสมบูรณ์มากนะครับโครงสร้างสวยเดิมรถไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไม้นะครับคันนี้พร้อมขายแล้วนะครับมีตรวจรถให้นะครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้ใครอยู่กรุงเทพต่างจังหวัดออกรถได้หมดนะครับสนใจโทรเลยครับยกมือถือยกหูโทรหาผม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ได้เลย โอ เอ ที หก หก เจ็ด อันนี้ ไอ ดี ไลน์ ก็ทักแชทกันเข้ามาได้ต้องการดูภาพนิ่งเพิ่มต้องการสอบถามข้อมูลเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับสนใจยังไงก็รีบตัดสินใจนะครับเพราะว่ารถมีคันเดียวนะแล้วบอกเลยว่ารถสวยมาก นะครับอ่ะทีนี้มาดูด้านท้ายกันหน่อยตัวด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็พวกโลโก้นะตัวรุ่นแรงต่างนะครับ ของเดิมนะจะเป็นตัวนูนแบบนี้หมดเลยนะ สัญลักษณ์ ที อาร์ ดี Sigma โฟร์ รวมไปถึงตัวกันชนด้านท้ายใส่สครับเพจด้านท้ายมาให้พร้อมเรียบร้อย นะครับ รถไม่ได้เก็บงานต้องบอกแบบนี้นะแล้วก็ใต้ท้องเนี่ยผมขออนุญาตมุดให้ดูนิดนึง นะครับ เดี๋ยวมุดให้ดูนิดนึงนะครับเนี่ยครับช่วงล่างเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมครับขาวๆอันนี้คือซีลเดิมโรงงานนะ ตัวโช้คอะไรต่างๆของเดิมหมดเลย นั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่มีการไป จอดแช่น้ำจมน้ำนะครับหรือไปชนหนักมาพวกนี้ไม่มี นะครับ ประตูท้ายไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้เราก็ไม่ได้เก็บงานอะไรอยู่แล้วเนาะเพราะรถเขาสภาพสวยอยู่แล้ว นะครับ อ่าอันนี้ผมให้ดูจุดหลักๆนะครับเห็นไหมครับหัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมโครงสร้างตัวรถเดิมหมด นะครับ รายละเอียดนี่คือแบบตั้งแต่วันแรกเข้ามาแบบนี้เราก็ล้างขัดสีฉวีวรรณให้ใหม่รถไม่ได้เก็บงานเพิ่ม นะแล้วก็คันนี้ด้านท้ายความพิเศษของเขานะครับเขาจะมีตัวลำโพงเห็นไหม เขาจะมีตัว tweeter นี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างเป็นคำว่า ที อาร์ ดี ไว้ส่องที่พื้นนะครับกลางคืนอาจจะมองเห็นชัดนะแต่กลางวันจะมองยากนิดนึง นะครับอ่า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจคันนี้ใครจะรับคันนี้รีบโทรหาผมได้เลยนะบอกเลยว่ารถเดิมประวัติสวยแน่นอนนะครับทีนี้ผมให้ดูแชสซีหลังขวา เห็นตัวเลขนี้ไหมครับจะต้องตรงนะครับกับในสำเนารถ นะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้เช็คประวัติได้นะครับไม่มีย้อมแมวนะครับไม่มีกลับสีกอไม้เปลี่ยนเครื่องนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ เอ่อลูกค้าได้รถสวยคัดเกรด A ไปใช้แน่นอนนะครับประวัตินี้เช็คกับ Toyota ได้เลยนะครับถ้าสนใจคันนี้นะแคปหน้าจอสอบถามเข้ามาด่วนนะครับก่อนรถติดจองนะเพราะว่าตอนนี้รถยังว่าง แล้วก็ทางร้านเรามีคันเดียวด้วยสำหรับตัวรุ่น TRD Sportivo นะรถปี สิบเก้า นะครับรถป้ายแดงออกห้างมามือเดียวเลยสำหรับคันนี้สนใจโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับอ่ะทีนี้มาดูด้านในเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสอง เลขไมล์แสนสอง นะ นี่ หน้าปัดเรือนไมล์เห็นไหมครับสีแดงสปอร์ตมาก พวงมาลัยก็ multifunction นะครับมี cruise control ครบ push start engine นะครับ สภาพสวยหมดนะครับรถเรียกได้ว่าไม่ช้ำเลย นะเรียกได้ว่ารถสวยไม่ช้ำดูตัวเบาะนะครับปรับไฟฟ้า ใช้งานทำงานได้ปกตินะครับลูกค้านะนี่ นะครับ ใครที่สนใจ TRD คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าได้รถสวยคัดเกรด A ไปใช้อย่างแน่นอนไม่ผิดหวังครับนะเพราะรายละเอียดตัวรถเนี่ยคือเป็นของเดิมตั้งแต่ซื้อเข้ามาเลยนะครับมาตั้งแต่ต้นทางก็มาสภาพกันแบบนี้เลยนะครับนี่ดูสภาพสวยทุกจุดจริงๆเบาะเบอร์อะไรต่างๆนะครับปีกเบาะไม่ล้มรถไมล์แสนสองก็จริงแต่ว่ารถเนี่ย ไม่ช้ำเลย นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอ่า ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับ Fortuner TRD คันนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อหาผมได้เลยโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับอันทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องเดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามกันครับ เอาละครับผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วนะให้ดูเดี๋ยวให้ดูความเดิมของตัวรถคันนี้นะครับ ห้องเครื่องเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี นะครับรหัส หนึ่ง จี ดี นะสำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลเดิมเลยนะครับ ดูสภาพแห้งๆแบบนี้เลยตัวห้องเครื่อง พัดลมหน้าเครื่องปกติครับ นะพวกเอ่อตัว coolant นะน้ำยา coolant น้ำมันเบรกพวกนี้เราเช็คตรวจสอบให้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นะครับอันนี้ให้ดูเลยสภาพสมบูรณ์กรองเกิงเราก็เปลี่ยนให้หมดแบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่ เราเช็คไฟให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก่อนปล่อยเดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่ง นะครับตรงนี้นะอ่าขออนุญาตปิดนิดนิดนึงนะครับ ดูนะครับเห็นไหมไม่มีไออะไรขึ้นมานะไม่มีนะอ่าดึงให้ดูเลยดึงให้ดูกันจะๆนะครับ อันนี้กรองโซล่านะครับเนี่ยครับจะเห็นได้เลยว่าสภาพห้องเครื่องสภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับ และถ้าพูดถึงตัวแผ่นเพจแผ่นเพจไม่ช้ำนะครับดูใกล้ๆนะครับตัวลาเบลมอกนะครับโครงสร้างเดิมอันนี้โครงสร้างเดิม หัวน็อตฝากระโปรงครับ จะเห็นได้เลยว่าเม็ดอาร์คกลมคมชัดเจนตามซอกตรงนี้ก็เดิมเหมือนกัน นะครับในส่วนของตัวคานด้านหน้าครับคานหน้าเดิม คานหน้าเดิมนะ ถ้าเราดูทีละจุดนะครับ เราจะไม่มีไม่เห็นร่องรอยของการซ่อมนะครับ อันนี้เป็นรอยธรรมชาติของตัวสีนะครับ นะเนี่ยตรงนี้เป็นรอยธรรมชาติของตัวสี มาจากตรงไหนมาจากอันนี้ครับ ชิ้นนี้ นี่เลย มันกดทับนะครับ มันเป็นยางรองไว้ด้านในนะครับ แล้วก็โครงสร้างเนี่ย ผมให้ดูทีละจุดดูหัวน็อตเดิมนะครับ ฝากระโปรง part เดิมด้วยมีคำว่า Toyota อยู่ตรงนี้ อ่านะครับ คมๆชัดๆแบบนี้ชิ้นงานนี้ชิ้นงานแท้เดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับ แล้วก็ label ติดอยู่ครบรูน็อตรูกลมเดิมหมดนะครับ รถไม่มีแบบว่าไปชนหนักอะไรมานะ นี่ดูพวกซีล ซีล chiller ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สรุปคันนี้นะครับ กับราคานะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Fortuner TRD ตัวรุ่น สองจุดแปด ขับ สี่ นะครับ เป็นตัวรุ่น Sigma โฟร์ นั่นเอง รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ Black Top รถมือเดียวนะครับ ซื้อสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจรีบตัดสินใจรถมีคันเดียวนะครับ เบอร์ติดต่อของผม โอ๊ตเพชรยนต์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ สนใจคันนี้รีบตัดสินใจเลยนะ ติดต่อผมเข้ามา ดอกเบี้ยพิเศษมีให้เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลย ยอดจัดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่กรุงเทพต่างจังหวัด หรือต่างจังหวัด ผมมีส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกัน ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ก็กดติดตามช่องผมไว้นะครับ โอ๊ตรถมือสอง จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ